สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 15 วันนี้ โดยนับจากที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Hierophant นะคะ Ace of Swords 2 ไม้เท้า 10 เหรียญนะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมาก High Priestess 8 ไม้เท้า 8 ถ้วยนะคะ 2 เหรียญ Chariot 7 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย Page of Pentacles นะคะ แถมอีกใบหนึ่ง Achievement เป็นดวงชะตาที่ถือว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณกำลังได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่กำลังบันดาลพรตามที่คุณได้อธิษฐานเอาไว้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนา มันกำลังจะสำเร็จ มันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะหวังเรื่องงานได้งาน หวังเรื่องเงินก็จะได้เงินนะคะ หวังความสำเร็จใดๆนะก็จะบังเกิดขึ้น แต่ตัวเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะ ต้องขยันหมั่นเพียร แล้วมันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกันสิ่งไม่ดีให้ออกไป หรือศัตรูหมู่มารคนที่คิดร้ายกับเรา เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ ก็จะพ่ายแพ้ไปเองนะ โดยที่เราไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งนั้นนะคะ อย่าไปคิด ล้างแค้นหรือไปจองเวรจองกรรม มันจะยิ่งเป็นการสร้างวิบากกรรมต่อกันซะเปล่าๆจงเชื่อในกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมย่อมยุติธรรมเสมอ ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น ใครทำไม่ดีกับเราเขาก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้น แต่ตัวเราก็ต้องกระทำแต่สิ่งดีด้วย ถ้าเราทำไม่ดีเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอยู่ดีนะคะนะทำสิ่งที่ถูกที่ควรก็จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวคุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในทุกทิศทุกทาง หรืออะไรที่มันติดขัดอยู่ในตอนนี้ อะไรที่มันเป็นปัญหาทั้งหลาย ก็จะได้รับการแก้ไขชีวิตดูราบรื่นขึ้น มีความสุขขึ้นนะคะ ความทุกข์มันกำลังมาลายหายไป แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสุขกายสุขใจ เหมือนคุณได้อยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับคุณ ที่ที่คุณเคยรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ เหมือนคุณสามารถเอาตัวเองออกมาได้ เอาไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกมันเหมาะกับคุณ แล้วก็ก่อเกิดเป็นความสบายใจความรู้สึกโล่งใจด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณมีความใจสู้ไม่ละทิ้งความพยายาม คุณก็จะได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จที่เป็นของคุณเองนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้อยู่ สิ่งที่คุณกำลังจะเพียรพยายามอยู่นั้น คุณกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะได้มาแบบไม่ง่ายนะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ต้องปาดเหงื่อกันหน่อย แต่สิ่งตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน ใครที่ทำงานที่อาจจะค่อนข้างเสี่ยง อย่างเช่นทหาร ตำรวจ งานอาสาสมัคร หรืองานช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็จะได้รับคำชม มีคนยอมรับในความสามารถของคุณนะ มีความโดดเด่นในเรื่องของความกล้าหาญ แล้วก็ความเด็ดขาด ความเด็ดเดี่ยวที่ดีมากๆนะคะ เป็นราศีที่อาจจะกำลังวางแผนชีวิตใหม่ๆ ดูคุณจะจริงจังกับการสร้างอนาคตนะคะ เริ่มมองการไกล วางแผนชีวิตที่มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะคิด อยากจะทำ ก็ขอให้ลงมือทำด้วย เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ทำเพิ่มนั้นมันเหมือนจะไปได้ดีมากๆ บางท่านอาจจะทำงานประจำแล้วก็อาจจะทำงานเสริม ทำธุรกิจใหม่ๆ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เข้ามาทำให้คุณ เหมือนไม่เบื่อ หรือมีความตื่นเต้น มีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ อาจจะเป็นเรื่องท้าทายใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย แต่เหมือนได้ challenge ความสามารถ แล้วก็เหมือนเราอยากจะเอาชนะด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถทำสำเร็จเป็นไปอย่างที่ใจคุณปรารถนา มีดวงที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ ใครอยากซื้อบ้านนะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของ การต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะคะทำบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นนะก็จะส่งผลดีเหมือนเป็นการทำให้เกิดพลังงานดีๆภายในบ้านของเราแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำความดีกับพ่อและแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะจะพระที่ไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่หรือมีบุญคุณมากเท่ากับพระในบ้านของเราก็คือพ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะคะก็ทำดีตอบแทนกลับไปกระทำแต่ความดีไว้นะความกตัญญูมันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ดวงชะตาของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์ชัชวาลมากๆเลยทีเดียวนะคะมีดวงของความมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะคะมีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้นเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินเก่งทำงานเก่งจนได้รับคำชื่นชมนะคะบางที เราไม่จำเป็นว่าจะต้องหน้าตาสวยหล่อแต่ความเก่งที่มันจะสร้างความโดดเด่นให้กับตัวคุณให้เป็นที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะอยากมีคนมาร่วมงานกับเรานะอยากมีคนมาทำงานกับคนเก่งอย่างเรานะคะก็มีโอกาสได้เจอผู้คนมากมายเจอสังคมใหม่ๆหรือจะมีโอกาสใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณด้วยใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ของสวยๆงามๆอย่างเช่นงานด้านเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องประดับเครื่องสำอางต่างๆนะคะเกี่ยวกับของสวยงามนะช่วงนี้ดูดีมากๆโดดเด่นประสบความสำเร็จคุณจะมีเหมือนมีเซนส์ที่ดีในเรื่องของการมองสถานการณ์ต่างๆสามารถเอาตัวรอดได้หรือคุณสามารถที่จะนำประสบการณ์นำความรู้ที่คุณมีนำออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของ การกระทำความสามารถรวมถึงคำพูดคำเจรจาด้วยนะคะมันก็จะยิ่งเหมือนสร้างเสน่ห์ทำให้มีคนยอมรับหรือเชื่อถือในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นยิ่งเราพูดก็ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นแต่เราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีด้วยนะคะถ้าพูดไม่ดีมันก็อาจจะส่งผลเสียกับเราได้อย่าไปพูดว่าร้ายใครใส่ร้ายใครเดี๋ยวมันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้ก็ระมัดระวังด้วยก่อนจะพูดอะไรคิดไตร่ตรองให้ดีหรือเป็นเรื่องของโซเชียลก็ได้นะคะบางทีไปเจอข้อความหรือประเด็นอะไรที่มันขัดใจเรานะเราก็ไม่ต้องไป พิมพ์ที่มันจะส่งผลเสียกับเราได้นะคะคือต้องระมัดระวังเพราะว่าบางทีมันเป็นเนื้อหาที่มันละเอียดอ่อนที่จะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะจะพิมพ์อะไรจะพูดอะไรจะทำสิ่งใดคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนเพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้นะบางทีถ้ามันเกิดประเด็น ที่มันไม่ดีมันอาจจะทำให้มีเรื่องของคดีความได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ฟังอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเครียด แต่ถ้าเราระมัดระวังตัวมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้นะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีไปสู่ทางที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ของการตัดสินใจของการต้องเลือกนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกในทางที่มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เราไม่สามารถจะทำให้ทุกคนสบายใจได้ แต่ถ้าสิ่งนั้นคุณรู้สึกสบายใจ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็จงเลือกในเส้นทางนั้น เพราะว่าชีวิตมันเป็นของคุณนะ คุณต้องใช้ตัวเองนะคะ ในการตัดสินใจจะทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ที่มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณมากมายเลยทีเดียว แล้วก็โชคชะตานะคะ ก็จะเป็นใจทำให้คุณได้เดินตามเส้นทางที่คุณได้เลือกนั้นให้ดีแล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้นะคะ มีดวงของการได้รับของรักกลับคืน อะไรที่มันเป็นของเราสุดท้ายแล้วโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้เป็นของเราได้นะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยไป สุดท้ายแล้วก็หวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง ซึ่งเราก็ต้องทำโอกาสนั้นให้เต็มที่ เพราะว่าถ้ามันหลุดลอยไปอีกนี่มันอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วก็ได้นะคะ ก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับโอกาสที่เราได้รับ ให้สมกับการที่มีคนไว้วางใจเรานะคะนะเราก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อที่จะนำพาความสำเร็จ แล้วก็ความก้าวหน้ามาสู่ตัวคุณ มีดวงของการเดินทาง การปรับเปลี่ยน การโยกย้ายที่จะส่งผลดี ช่วงนี้ยิ่งเดินทางยิ่งจะเกิดความสำเร็จ หรืออาจจะนำพาซึ่งเงินทองก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยอยู่กับที่ อาจจะเป็นพนักงานขาย เป็นเซลล์ที่ต้องไปดีลงานติดต่องานในที่ต่างๆ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะ สินค้าเราขายได้ มีลูกค้าใหม่ๆ มีคู่ค้าใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ลูกค้าเก่าก็ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นนะ เป็นลูกค้าประจำกันเลยทีเดียว แล้วก็มีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆ มีคนหยิบยื่นช่องทางหาเงินใหม่ๆให้กับคุณ แต่ก็ต้องเป็นทางที่มันถูกต้องสุจริตด้วยนะคะ อย่าไปหลงทำในสิ่งที่มันไม่ดี อย่างเช่นสิ่งผิดกฎหมาย อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้อง มิฉะนั้นเราอาจจะตกต่ำได้ มันอาจจะทำให้เรารวยสุขสบายง่ายขึ้น แต่มันจะไม่ยั่งยืนยาวนานนะคะ ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง มันจะเป็นผลดีกับชาวราศีสิงห์มากกว่า และถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรที่อยากทำ ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะคะ เราอาจจะเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราก็ได้ อย่างเช่นเรามีความรู้กับสิ่งนั้น เรามีความชอบกับสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ ก็สามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้ดี เรามีความสุขด้วยไม่เครียดด้วย แล้วก็สามารถทำได้ดีนะคะ ก็เป็นเรื่องงามยามดีกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สามารถทำตามเป้าหมายที่คุณได้วางแผนไว้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็นำมาซึ่งรายได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะการเงินสะพัดดีมากๆ สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นเรื่อยๆ การเงินติดขัดในช่วงที่ผ่านมามันก็เริ่มจะฟื้นตัวดีขึ้น หรือคุณสามารถเคลียร์พวกหนี้สิน เคลียร์ในเรื่องของการเงินที่ติดขัดต่างๆ ให้มันรุล่วงไปได้ สามารถที่จะหายใจหายคอได้คล่องขึ้น แต่ก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะคะ อย่าไปเซ็นประกันอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะมิฉะนั้นเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะก็ บริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดี มันก็จะยิ่ง ทำให้มีดวงการเงินที่จะดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ของรักนะได้สิ่งมีค่า สิ่งล้ำค่า จากคนที่เรามีความสัมพันธ์ดีด้วยนะคะ ได้รับของขวัญชิ้นโบแดง ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาหรือเกิดเรื่องราวดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ก็หาเวลาไปทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิทำสิ่งดีๆ เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมี แล้วก็อย่าลืมกตัญญูกับผู้มีพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ